ส่งกำลังใจนางเอกรุ่นเดอะล้มในห้องน้ำกระดูกหักเข้าผ่าตัดด่วน นางเอกชื่อดังระดับตำนานโซเฟีย ลอเรน เข้ารับการผ่าตัดด่วนหลังเกิดอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำจนกระดูกหัก เว็บไซต์ People รายงานว่าโซเฟีย ลอเรน เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลังจากที่ล้มที่บ้านของเธอในสวิตเซอร์แลนด์ ตัวแทนของนักแสดงวัย แปดสิบเก้า ปียืนยันกับ People ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันอาทิตย์ในห้องน้ำที่บ้านของเธอในเจนีวา และเธอได้รับบาดเจ็บกระดูกหักหลายแห่งรวมทั้งกระดูกโคนขาและสะโพก เหตุพลัดตกที่บ้านของเธอในเจนีวาวันนี้ทำให้ลอเรนกระดูกสะโพกหักหลังจากผ่าตัดผลลัพธ์เชิงบวก ตอนนี้ต้องสังเกตอาการฟื้นตัวในช่วงสั้นๆ และปฏิบัติตามเส้นทางสู่การฟื้นฟู โชคดีที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีและเลดี้จะกลับมาอยู่กับเราเร็วๆนี้ ทีมงานทั้งหมดที่ร้านอาหารของโซเฟีย ลอเรน ก็ถือโอกาสนี้อวยพรให้เธอฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว